สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่งเซตภาพสวยๆของ ROSÉ x VOGUE Australia ที่เพิ่งปล่อยออกมาให้ชมกัน เผยความงามสะกด โปรยเสน่ห์ในลุคสไตล์สาวหวานที่ดูเรียบหรู ไปกับแฟชั่น วาย เอส แอล ทำเอาแฟนๆใจคอไม่ดี หายใจติดขัดกันเลยทีเดียว ซึ่งแอดก็ขอนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน พร้อมกับบทสัมภาษณ์จาก VOGUE Australia เกี่ยวกับตัวเธอเอง อีกทั้งยังพูดถึงลิซ่าอีกด้วย จะว่าอย่างไรมาดูกัน จากบทความโรเซ่เล่าถึงเพลง On the Ground ว่าเป็นส่วนต่อขยายของเธอในฐานะส่วนหนึ่งของ BLACKPINK โดยเธอได้กล่าวว่า ฉันใส่ทุกอย่างที่ได้เรียนรู้เข้าไปในเพลงค่ะ ฉันแค่พยายามจะนำเสนอตัวเองและเสียงของตัวฉันเองให้ได้เห็นกันมากขึ้น และถึงแม้ว่าการฝึกนั้นจะยากลำบาก แต่ฉันก็สบายใจ เพราะมีการปลอบประโลมในตัวฉัน มีเพื่อนร่วมวงจากประเทศไทยคือลิซ่า ซึ่งเธอก็อยู่ไกลจากบ้านเหมือนกัน พวกเราสองคนกำลังผ่านอะไรไปด้วยกัน คือแบบฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้คนเดียว มันเป็นอะไรที่สวยงาม ที่มีเพื่อนที่คุณเข้าใจ เชื่อมโยงกันได้มากๆในช่วงเวลายากลำบากแบบนี้ มีคนในบริษัทหลายคนที่มาจากหลายประเทศทั่วโลก เลยมีคนที่เข้าใจและอยู่ตรงนั้นเพื่อฉันหลายคนเลยค่ะ และโปรแกรมเด็กฝึกก็ช่วยเธอให้ปรับตัวได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้โรเซ่ยังกล่าวด้วยว่า ฉันว่าตัวฉันเองเป็นนักแสดง performance นะคะ โรเซ่ในวัย ยี่สิบห้า ปี กล่าวเสียงหวานด้วยสำเนียงออสเตรเลีย ฉันจะนั่งอยู่ที่เปียโนเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ดนตรีเป็นอะไรที่ฉันชอบทำในเวลาว่าง มันทำให้มีความสุขมาก และเป็นสิ่งเดียวที่บรรเทาความเครียดเล็กๆน้อยๆ ที่ฉันมีในตอนนั้นได้ เธอหัวเราะ ฉันไม่ได้เป็นนักแสดงมาโดยกำเนิด แต่ฉันก็ค่อนข้างจะเป็นตลกอยู่นะคะ ฉันชอบทำให้คนสนุกค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นภาพสวยๆ พร้อมบทสัมภาษณ์บางส่วนจาก VOGUE Australia ใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็ตามลิงก์ใต้คลิปไปได้เลย ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ สุดท้ายอย่าลืมเข้าไปกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้โรเซ่กันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ